สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกลับสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คนที่ทำผิดทำบาปกับคุณเขาสำนึกได้หรือยัง ขอโทษนะคะ เขาสำนึกได้หรือยังเรามาดูค่ะ พลังงานของเขานะคะ พลังงานของคนที่เขานะคะ คิดไม่ดีทำบาปกับคุณ ทำผิดกับคุณเนี่ยเขาสำนึกได้หรือยัง มาดูพลังงานของบุคคลท่านนั้นสิ ต้นไม้ โอ้ พลังงานของเขานะคะยังมีความเจ้าเล่ห์อยู่เลยค่ะ ภายนอกอาจจะดูว่าเป็นพลังงานที่ เข้าใจ เข้าใจบาปบุญคุณโทษ แต่จริงๆแล้ว รูปลักษณ์ภายนอก เหมือนสำนึกได้ แต่จิตวิญญาณ จิตวิญญาณส่วนข้างในลึกๆ ยังมีความต่อต้าน ยังมีการอยากเอาชนะ ยังมีความเจ้าเล่ห์ ยังมีการที่มุ่งที่คิดไม่ดีอยู่นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เขาคิดไม่ดี คิด คนที่ทำผิดทำบาปกับคุณนะคะ ที่เขาสำนึกได้หรือยัง พลังงานของเขายังต่อต้านอยู่เลยค่ะ มาดูอีกสิ พลังงานของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ใช้ความ ความเจ้าเล่ห์ ความเจ้าเล่ห์ของเขานะคะไปในทิศทางที่ไม่ดี ที่จริงนะคะ ถ้าเขาจะทำสิ่งที่ดีๆ ไม่ใช้ความเจ้าเล่ห์ไปในทิศทางที่ไม่ดีนะเขาจะเป็นบุคคลที่ดีมากๆค่ะ เพราะพื้นฐานพื้นฐานจิตข้างในของเราจิตวิญญาณของ ของเขานะคะ สิ่งที่เขาเป็นนะคะพื้นฐานของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเมตตามากค่ะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว เขาเป็นคนที่ชอบทำมาหากิน เขาเป็นคนที่มักจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตเสมอ แต่เขาไม่พอใจในสิ่งที่เขามี เขาไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็น เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาเป็นเบื่อหน่าย น่าเบื่อหน่าย เขาก็เลยทำตัวให้ตัวเองนะคะ มีปัญหามากขึ้นนั่นก็คือการใช้ความเจ้าเล่ห์ของตัวเองเนี่ยค่ะ ไปในทิศทางที่ไม่ดี อาจจะเป็นคนที่เจ้าเล่ห์กับคนในครอบครัวของตัวเอง เจ้าเล่ห์กับคนรักคู่ครอง คือเขาจะยังไม่นึกถึงใครหรอกค่ะ เพราะเขามีความดื้อ มีความอีโก้อยู่ในจิตวิญญาณของเขานะคะ จิตวิญญาณของเขานี่ โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยค่ะ จ้องเลยค่ะ พร้อมที่จะตานี่ใสซื่อมากนะคะ แต่ถ้าดูดีๆก็เจ้าเล่ห์มาก เขาพร้อมที่จะแบบว่า ขย่ำบุคคลที่อ่อนแอกว่าเขาค่ะ เขามักจะเก่งกว่ากับคนที่อ่อนแอกว่านี่คือพลังงานของเขานะคะ เขาเป็นพลังงานที่ดูผิวเผินเนี่ยว้าวเพื่อนฝูงรักมาก เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อ่อนโยน ภายนอกอ่อนโยน อุ๊ยขัดกันมากค่ะ ขัดกันมากๆค่ะ มีสองบุคลิกก็ได้ว่าก็ก็ก็ว่าได้ค่ะ แล้วแต่สถานการณ์ที่เขาจะปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนว่าเขาจะไปอยู่กลุ่มนี้เขาจะเป็นแบบไหน ไปอยู่กลุ่มนี้กับบุคคลท่านนี้เขาจะเป็นแบบไหน นี่คือพลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานที่ เป็นคนที่ไม่ยอมคนค่ะ เป็นพลังงานแบบนี้แหละค่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่า เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณล่ะคะ เขาทำผิดบาปอะไรกับตัวคุณคะ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วย เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณคะ ออกมาเอาเลย โอ้โห สามใบพอดีเลย อุ้ยขึ้นเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ อ๋อ เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณ ภายนอกอย่างที่เป็นบุคลิกที่แม่หมอได้กล่าวมาเมื่อกี้ค่ะ ภายนอกของเขาจะดูเป็นคนที่เมตตาเป็นคนที่ดีมากๆ แต่จิตใจข้างในลึกๆของเขาเข้าไม่ถึงคำว่าสัจธรรม เข้าไม่ถึงคำว่าบาปบุญคุณโทษเลยค่ะ เขาไม่มีด้านนี้เลยค่ะ แต่ภายนอกเขาจะเป็นคนที่ว้าวกุศลมากๆค่ะ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำบุญเอาหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ แล้วเขาเป็นพลังงานที่ สิ่งที่เขาเห็นคุณนะคะ คือเขาเห็นคุณเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนที่ ดูผิวเผินนะคะ เป็นคนที่ไม่ทันคน แต่ไม่ใช่ไม่ฉลาดนะคะ คือเหมือนเหมือนเด็ก เหมือนคนที่ไม่คิดร้ายกับใคร เหมือนคนที่จะชักจูงไปไหนก็ได้ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร เป็นคนที่รักสงบเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ เขามองคุณนะคะอ้าวแล้วทำไมล่ะคะ เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณคะ วันนี้ไพ่หล่นชนิดแบบ เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณคะ The Sun เขาทำผิดบาปอะไรกับคุณ เขาทำให้คุณนะคะ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เขาทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจ ทำให้เขาทำให้คุณสิ่งที่คุณมีในมือนะคะ หลุดลอยไปค่ะ เขาทำให้อนาคตของคุณหรือทำให้ครอบครัวของคุณ ทำให้ความฝันของคุณนะคะ ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดค่ะ อยากเห็นคุณนะคะ ไม่มีเงินทอง ไม่มีคนช่วยเหลือ สิ่งไหนที่คุณได้มาให้เดินจาก ให้หนีจาก ให้ไปจากคุณ นี่คือสิ่งที่เขากระทำ แล้วเขากระทำด้วยวิธีไหน เพราะพลังงานของคุณเป็นถึงพลังงาน The Sun เชียวนะคะ เอาแล้วเขาทำวิธีไหนล่ะคะ ทำไม เขาถึงคิดแบบนี้ เขาถึงทำแบบนี้ เขาทำวิธีไหนกับคุณล่ะคะ คำพูด เขาทำวิธีไหนล่ะคะ เขาทำวิธีใช้คำพูด พูดยุยง พูดส่งเสริม พูดให้ผู้คนนะคะ มองคุณไม่ดี พูดให้คนเข้าใจผิดคุณ พูดให้คนจากที่เห็นคุณเป็นคนที่สงบสงบ พูดให้จากร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นร้ายทำนองนั้นละค่ะ แต่ถ้าเขาไม่หวังดีนั่นก็คือ มีการยุยง มีการพูดในเรื่องที่ไม่จริง ทำให้คุณนะคะ ชีวิตที่คุณกำลังดีๆ สิ่งที่คุณเจอเนี่ยค่ะ หรือไม่งั้นเขาก็เอาอดีตของคุณนะคะ อดีตของคุณไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ความจริงคุณอาจและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกัน หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักกันนะคะ นี่แหละค่ะ เขาเอาสิ่งที่คุณมีหรือความลับที่คุณเคยไปเผลอปรึกษาเคยพูดกับเขานะคะ เอาเรื่องในอดีตของคุณนะคะไปบอกต่อไปเล่าต่อในทางที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ดีค่ะทำให้ชีวิตของคุณนะคะไม่ได้รับการช่วยเหลือทำให้ผู้คนเดินจากคุณทำให้ชีวิตของคุณตอนนี้รู้สึกเบื่อเซ็งว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณทั้งที่คุณนะคะก็เป็นคนดีเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใครเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะแล้วทำไมคุณต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเจอคู่คนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเป็นเพราะเวรกรรมของคุณหรือเป็นเพราะโชคชะตาที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้นี่คือคำถามกับตัวเองนะคะนี่แหละค่ะคือวิธีนะคะวิธีที่เขาทำผิดทำบาปกับคุณด้วยการที่ยุยงส่งเสริมคนอื่นในทางที่ผิดแล้วที่สำคัญเขาใช้คำพูดใช้คำพูดใช้สิ่งที่เขาคิดว่าเขาฉลาดที่สุดนะคะมาปั่นให้คนอื่นเข้าใจผิดคุณนะคะ นี่แหละค่ะแล้วเรามาดูค่ะในสิ่งที่เขากระทำลงไปเนี่ยเขาสำนึกได้หรือยังคะว่าสิ่งที่เขาทำทำให้คุณเดือดร้อนทำให้คุณนะคะชีวิตติดขัดทำให้หลายๆสิ่งในชีวิตของคุณนะคะเดินไปไหนมาไหนต้องมาติดขัดกับเรื่องที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยแหละค่ะเขาสำนึกได้ไหมคะเขาสำนึกได้ไหมแต่พลังงานของเขาตอนนั้นเจ้าเล่ห์มากนะคะ เรามาดูว่าเขาสำนึกได้ไหม สับเปลี่ยนเป็นท่านหญิงท่านชายนะคะ เป็นพลังงาน เส้นทาง อารมณ์ ความนิ่ง ต้นไม้แห่งชีวิตขยายสิ The Hermit เขาสำนึกได้ไหมคะในสิ่งที่เขาไปทำทั้งที่ไม่ใช่เรื่องความเป็นจริง เอาง่ายๆก็คือกล่าวหาว่าร้ายในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นนั่นแหละค่ะ เขาสำนึกไหม โอ้โห เขามีเส้นทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจาก สิ่งที่เขาทำนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่เขากระทำนะคะ เส้นทางของเขาเปลี่ยนค่ะ จากเขาเป็นคนที่พูดใครๆก็เชื่อถือ เขาใช้ความเจ้าเล่ห์ของเขาไปทำร้ายคนดีๆ ไปทำร้ายคนที่ไม่สู้กับ ทั้งที่ก็รู้ว่า เขาร้ายกับคุณแต่คุณก็ไม่สู้กับ สิ่งนี้ละค่ะทำให้เขาต้องมาเจอวิบากกรรมจุดนี้ค่ะ ไม่ว่าเขาจะมีความรักเข้ามา ไม่ว่าเขาจะมีเพื่อนฝูงเข้ามา ทุกคนเข้ามาล้วนแล้วแต่ต้องการผลประโยชน์จากเขา ล้วนแล้วแต่เข้ามาด้วย สิ่งไหนที่เขาทำแบบไหนกับคุณนะคะ เขาก็โดนกลับแบบนั้นค่ะ นั่นก็คือไม่ว่าผู้คนที่เข้าหาเขานะคะ จะเข้ามาในคำพูดแบบไหน ล้วนแล้วแต่ใส่หน้ากากหาเขาทั้งนั้นค่ะ เขาก็เลยตกเป็นตัวเลือกตกเป็นคนที่เมื่อทุกคนเข้าหาเขาก็เพื่อผลประโยชน์เช่นเดียวกัน นี่แหละค่ะ เส้นทางชีวิตของเขาเขาเจอแบบนี้ค่ะ พอเขาเจอแบบนี้เขาได้คิดพิจารณาได้นิ่งดูสถานการณ์ ได้นิ่งดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำกับคุณนะคะทำให้เขาเข้าใจชีวิตทำให้เขาเข้าใจเส้นทางคำว่าบาปบุญค่ะ แต่ก่อนนี้เขาสร้างภาพใช่ไหมล่ะคะ พอเจอกับตัวเองเขามีปัญหาเรื่องความรักค่ะ ความรักของเขารู้สึกจะเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น เขาไม่สามารถที่จะ balance ชีวิตได้ ไม่มีหนทางหาทางออกไม่เจอชีวิตติดขัดชีวิตครอบครัวนะคะ ไม่ไม่สงบสุข เจออะไรก็ ติดขัดไปหมดแล้วที่สำคัญมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันกับเขานะคะ เขาได้มีการจบกับคนรักของเขานะคะ คนรักคู่ครองของเขาหรือคนที่เขากำลังคบอยู่นะคะ หรือแอบคบกันอยู่ เขาได้มีการจบกันค่ะ มีการเดินจากกันเพราะอะไร เพราะเป็นผลของการกระทำเป็นผลกรรมที่เขานะคะ ทำกับคุณค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แล้วถามว่าเขาสำนึกได้ไหม เขากำลังคิดและกำลัง balance กับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตเขาต้องเจออะไรเยอะแยะมากมาย เขาทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรนี่คือความคิดของเขานะคะ แต่เนี่ยแหละค่ะ คนเรา เขาจะยังมองเห็นในผลของการกระทำหรือกรรมที่เขาทำยังไม่ชัดเจน จนกว่าวันนั้นนะคะ จนกว่าวันนั้น เส้นทางชีวิตให้เขาต้องเจอทุกอย่างเหมือนเหมือนคุณ แล้วเขาจะสำนึกได้ แล้วเขาจะกลับตัวได้ทันไหม หรือจะสายเกินไปคะ เพราะไพ่ขึ้นเดทนั่นก็หมายถึง ถ้าเขายังทำแบบนี้อีกอยู่ ทั้งที่แม่หมอดูพลังงานเขาถ้าเขาใช้พลังงานของเขาไปทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมาก แต่เขาเอาไปสติปัญญาของเขาไปใช้ในทิศทางที่ผิดไงคะ ก็เลยทำให้ชีวิตของเขานะคะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้นี่แหละค่ะ ถามว่าเขาสำนึกผิดหรือเขาสำนึกบาปไหม เขาอยู่ในช่วง balance เขาอยู่ในช่วงไต่ตอง เขาอยู่ในช่วงคิดพิจารณาค่ะ แต่ถามว่าเขาหนีเวรกรรมพ้นไหม ไม่พ้นค่ะ ช่วงเนี้ยเขาเจอแล้วค่ะ เขาเจอกับเวรกรรมที่เขากระทำค่ะ นั่นก็คือด่านแรกเลยคือมีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาด้านความรักนะคะ เขาต้องมีการจบ มีการเลิก มีการเดินจากกันไปค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเจออยู่ตอนนี้นะคะ กับบุคคลที่ทำผิดหรือทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ แล้วเรามาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจะพูดหรือนึกถึงคุณอย่างไรคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเขา สำนึกได้หรือเขาอยากพูดนะคะ เขาจะพูดอะไรกับคุณแล้วเขาคิดอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากปล่อยวางค่ะ เขาอยากปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาเจอปัญหาชีวิตครอบครัวค่ะ สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เขาว่าคิดว่าเขาจะได้รับชัยชนะ คนถ้าเกี่ยวกับเรื่องคนรักคู่ครอง สิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะลงเอยกับบุคคลท่านนี้ก็คือมีการจบกันนะคะ มีการจบมีการปิดกั้น <coughs> ถ้าเป็นคนในครอบครัวก็มีปัญหากัน คนในครอบครัวก็ไม่เข้าข้างเขาในสิ่งที่เขากระทำในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาว่า ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ ถือว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เพราะเขาได้ครอบครัวที่ดีค่ะ แต่ตัวเขาเองต่างหากนะคะ ที่เป็นคนที่ คิดหรือทำให้ครอบครัวไม่ไว้ใจเขานะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ เขานึกถึงคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาพูดกับคุณได้เขาก็คงจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งถึงสองถึงสามจนชีวิตของคุณต้องมีบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณสะดุดนะคะ สะดุดไปด้วยคำพูดหรือการกระทำของเขานะคะ ตอนนี้เขาย้อนกลับมาคิดนะคะ ย้อนกลับมาคิดในหลายๆอย่าง แล้วก็มองชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณเขาเห็นคุณมีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นมีหน้าที่การงาน สิ่งที่คุณค่อยๆทำมีแต่สิ่งที่ดีๆมีการเริ่มต้นใหม่คือเขาเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองเลยค่ะ ถ้าเขาพูดกับคุณได้เขาก็คงอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เขาไม่ได้อยากอยากกระทำแบบนี้ค่ะ แต่เป็นบางอย่างที่คนเราเนี่ยแหละที่เขาพูดว่า ถ้าไม่เกิดขึ้น ถ้าสิ่งที่ทำลงไปนะคะ ถ้าสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็จะคิดไม่ได้ค่ะ แต่เมื่อคิดได้แล้ว ถ้ารีบกลับตัว สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ เขามีเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นคอยติดตามเขาค่ะ อันนี้แม่หมอจะไม่เจาะนะคะ จะไม่เจาะ ถามว่าเขาสำนึกผิดบาปไหม เขาสำนึกนะคะ สำนึกในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกจะเตือนอะไรไหมคะ มายา <coughs> โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกจะเตือนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออยู่ในสถานการณ์อะไร <coughs> คุณรู้ค่ะว่าชีวิตของคุณหรือสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่คุณต้องเจอกับผู้คนที่สวมหน้ากากเข้าหากัน มีพลังงานอีโก้เอาชนะกัน มีพลังงานที่ให้ร้ายว่าร้ายใส่ร้ายกันแกล้งกัน ปั้นน้ำเป็นตัวทำนองนั้นแหละค่ะ ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ สิ่งไหนที่คุณมุ่งมั่นที่จะทำ สิ่งไหนที่คุณเดินอยู่ในบนศีลธรรมไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ไม่ไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนเราทำนองนี้แหละค่ะคุณจงมุ่งไปที่เป้าหมายของคุณค่ะ คุณอย่าได้มามองสิ่งที่มาดึงฉุดกระชากลากคุณไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณที่คุณตั้งไว้ คุณมีเป้าหมายอะไรจงทำเป้าหมายของคุณนะคะ จงพุ่งไปข้างหน้าเลยค่ะ อย่าได้เหลียวมองข้างซ้ายข้างขวา เพราะข้างซ้ายข้างขวาอาจจะมีคนที่เขาไม่อยากให้คุณนะคะ บรรลุในจุดประสงค์ที่คุณอยากจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาหรือด้านหลังทั้งสามอย่างนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นภัยที่จะทำให้ชีวิตคุณไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ก็เป็นพลังงานที่จะผลักดันให้คุณไปข้างหน้าได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ จะเรียกมุมมองมองแบบไหน นั่นก็คือหมายถึงว่าจะทั้งดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณ balance ที่ดี ให้คุณ balance ให้ได้ ให้ดีแล้วก็ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจเสียงคำพูด เรื่องที่ผู้คนจะว่าอย่างโน้นพูดอย่างนี้ เราไม่สามารถห้ามปากใคร ไม่ให้พูดได้ เราไม่สามารถไปห้ามความคิดของคนที่คิดต่างกับเรา คิดต่างกับเราไม่ให้เขาคิดในทางเดียวกันกับเราได้ เราไม่สามารถไปปิดตาเขาไม่ให้มองเราไม่ให้มองแบบเหยียดหยันไม่ให้มองแบบดูถูก ไม่ไม่ให้มองเราในลักษณะที่เปรียบเทียบ ร่างกายของคนอื่น ดวงตาหูตาจมูกตาจมูกของคนอื่น เราไม่สามารถห้ามเขาได้ แต่เราห้ามความคิด เราห้ามการกระทำเราห้ามการตอบตอบโต้ที่เราจะไปดึงพลังงานแบบนั้นเพื่อ เข้ามาหาตัวเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะรับรู้หรือได้ยินอะไร อย่าได้สนใจพลังงานเหล่านี้ เพราะพลังงานเหล่านี้มีอยู่บนทุกคนบนโลกนี้ค่ะ แต่สิ่งใดล่ะที่จะ ดับพลังงานนี้ได้นั่นก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ตัวคุณจิตวิญญาณของคุณความมุ่งมั่นความตั้งใจในสิ่งที่คุณทำต่างหากที่จะหยุดพลังงานเหล่านี้ได้ หยุดได้ได้อย่างไรก็คือหยุดได้ด้วยการที่เอาเป้าหมายของเราให้ไปถึง สิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ ไปถึงบรรลุเส้นทางของคุณ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจ เจ้ากรรมนายเวรของคุณเอาง่ายๆ เจ้ากรรมนายเวรของคุณนี่แหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอก แต่ถ้าคุณจะมองซ้ายมองขวามองหลังเพื่อที่จะมองเป็นมองเพื่อที่จะให้คุณมีแรงผลักดัน หรือเป็นบทเรียนให้คุณอันนี้จงทำแต่ถ้าคุณจะมองแล้ว เพื่อจะเอามาด้อยค่าตัวเอง เพื่อที่จะเอามาทำให้ชีวิตของคุณเดินต่อไม่ได้ จงปล่อยแล้วละค่ะ เพราะสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณค่ะ สิ่งที่มีประโยชน์นั่นก็คือตัวคุณและจิตวิญญาณและคนในครอบครัวของคุณค่ะ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ค่ะ จงไปให้ถึงเป้าหมายแล้ววันนั้นคุณจะมีความสุขที่สุดค่ะ ไม่ใช่คนที่เขามานินทาหรือคนที่เขาคอยอิจฉาคุณนะคะ แต่เป็นตัวคุณและเป้าหมายและคนที่คุณรักค่ะนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกนะคะ ทุกคนเราเกิดมาค่ะ พลังงานไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ ถ้าเราวิ่งหนีความจริงหนีไม่พ้นค่ะ เพราะฉะนั้น ความจริงที่ว่านั้นก็ขอให้เป็นความจริงที่ว่าอยู่ในศีลธรรม แล้วก็เป็นความจริงที่ ไม่ไปเบียดเบียนใครอันนี้ไปอยู่ที่ไหนเราก็อยู่รอดปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าความจริงนั้นเป็นความจริงที่เป็นการโกหก เป็นการใส่ร้ายว่าร้ายคนอื่น กลั่นแกล้งคนอื่น วันหนึ่งสิ่งนั้นก็ต้องตีกลับค่ะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ความจริงที่ว่านั้นก็ขอให้เป็นความจริงที่อยู่ในศีลธรรมแล้วเราจะปลอดภัย ปลอดภัยจากคนที่จะมาเอาเปรียบ ปลอดภัยจากคนที่จะมากลั่นแกล้งค่ะ เนาะ นี่แหละค่ะ ในหัวข้อวันนี้นะคะ หัวข้อวันนี้แม่หมอก็คงจะจบแค่นี้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เรานะคะ เดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เรานะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจที่จะทำนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะอ้อขอบคุณจริงๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ Super Thanks ให้กับแม่หมอนะคะ แม่หมอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของแม่หมอทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเก่าใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมแม่หมอ แล้วก็มีการที่เขียนข้อความมาพูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ